สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวช่วยเหลือทันทีหลังเห็นคนเก็บของเก่าแลกข้าวกินวันที่ 16 กันยายน 2563 ที่ผ่านมามีผู้ใช้เฟซบุ๊ก Supitcha Koklangdon ได้ออกมาโพสต์ข้อความเรื่องราวดีๆให้ชาวโซเชียลได้อ่านกันวันนี้คุณยายเดินมาไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่และมานั่งพักข้างๆเราเราหันไปถามคุณยายยายมาจากไหนยายบอกว่ามาจากหนองงูเหลือมโคราชนั่งรถโดยสารมาขอข้าวกินแล้วก็หาเก็บของไปแลกข้าวกินเปิดกระเป๋าให้เราดูยายมีเงินอยู่20กว่าบาทเราเจอยายตอน 9 นาฬิกายายโชว์ข้าวต้มมัดให้ดูว่าเขาให้ยายมาแล้วยายก็ยิ้มยายเราว่าที่บ้านไม่มีกินเลยถ้าไม่นั่งรถออกมาเดินขอในเมืองโคราชก็ไม่มีกินสงสารยายมากๆเราขอที่อยู่ยายไว้ยายไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเลขบัญชียายบอกว่ายายไม่เคยทำบัญชีเลยช่วงที่เจอยายเรารีบเพราะมีถ่ายงานเลยคุยไม่ได้นานตอนนั้นมีเงินติดตัวไม่เยอะแต่ดีที่เราซื้อหมูปิ้งไว้กินก่อนไปทำงานเลยได้เอาให้คุณยายกับเงิน500เราบอกว่าเราจะส่งของไปให้ที่บ้านยายอยากได้อะไรยายบอกว่าอยากได้แค่ข้าวสารกินพอสำหรับใครที่อยากส่งของให้คุณยายนะคะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมายายบัวสิริชาติปรคุณยายไม่มีโทรศัพท์แต่เราให้เบอร์เราไว้กับคุณยายถ้ามีเรื่องเดือดร้อนให้โทรมาหาเราโดยตรงใครอยากช่วยคุณยายส่งของไปให้ตามที่อยู่ที่เขียนไว้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ